ษตรวิถีพอเพียงวันนี้นะคะ ทีมข่าวได้มีโอกาสพูดคุยกับชาวนาคนรุ่นใหม่จากจังหวัดพิษณุโลก ที่ท้อแท้จากการถูกนายทุนหลอกให้ปลูกข้าว แต่ไม่ยอมมารับซื้อ จนต้องหันมาช่วยเหลือตัวเอง ใช้ความรู้ด้านไอทีที่มีอยู่ ค้นคว้าหาข้อมูลต่างๆ จนปลูกข้าวหอมนิล ซึ่งได้ราคาและขายผ่าน Facebook จนประสบความสำเร็จ ภายในเวลาเพียงแค่ 3 เดือน กลายเป็นที่พึ่งของคนทั้งหมู่บ้านไปแล้ว ติดตามเรื่องนี้กับคุณพิมยาดาภัทรีพีรากรค่ะ
หน้าเพจขายข้าวกล้องหอมนิลของชาวนาคนรุ่นใหม่ชาวพิษณุโลกรายนี้ เป็นอีกหนึ่งแนวทางของการพึ่งพาตัวเอง โดยหันมาจำหน่ายข้าวเองโดยตรงผ่าน Facebook โดยไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลาง หรือตัวแทนจำหน่าย หลังจากเคยถูกหลอกจากนายทุน ที่ว่าจะมาซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวทำให้ลงทุนทำนาไปหลายแสนบาท ว่าจะมีผู้มาซื้อผลผลิต โดยชาวนารายนี้ยอมรับว่าเคยมืดแปดด้านและท้อแท้ เพราะไม่มีโรงสีที่รับซื้อหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิต เนื่องจากมีราคาสูง จึงหันมาใช้ความรู้ทางด้านไอทีเป็นหนทางในการแก้ไขปัญหา ทั้งการค้นหาวิธีปลูกข้าวกล้องหอมนิลที่ต้องทำแบบเกษตรอินทรีย์ การทำปุ๋ยหมัก หรือข้อมูลของข้าวชนิดนี้เพื่อสร้างจุดขาย และสร้างมูลค่าเพิ่มให้ผลผลิต จนทำให้ประสบผลสำเร็จในการจำหน่าย
แต่คือเขาไม่มีความรู้อะไรให้เลยนะคะ เราก็ศึกษาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตเอาในการหมักยาพวกฮอร์โมนพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้ำหมักอินทรีย์ พวกปุ๋ยอินทรีย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะหาเอง แล้วก็นำมาใช้ค่ะ มันก็เหมือนกับว่าทำให้เราแบบ ได้ศึกษาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตแล้วมาปรับใช้กับปัญหาที่เราเจออะค่ะ
ไม่เพียงเท่านั้นคนในหมู่บ้านที่ตำบลท่าตาลอำเภอบางกระทุ่ม ได้ถูกนายทุนหลอกให้ปลูกข้าวเช่นเดียวกัน ส่วนใหญ่เป็นคนแก่และไม่มีความรู้ ซึ่งข้าวอีกกว่า 4,000 กิโลกรัมของคนในหมู่บ้าน จึงได้นำออกมาขายผ่านเฟซบุ๊กเช่นกัน จนขณะนี้ได้กลายเป็นความหวังของคนทั้งหมู่บ้านอีกด้วย
ประมาณสัก 30 รายค่ะในหมู่บ้าน เหมือนกับว่าตอนนี้ก็คือแบบออกมาขายแล้วมันขายได้ดีใช่ไหมคะคือจะไปเอาข้าวของคนที่ยังขายไม่ได้อะค่ะมาช่วยเขาขายอะค่ะ เพราะว่าเขาก็ไม่แบบใช้พวกโซเชียลมีเดียอะไรไม่เป็นนะคะ
แม้การประกาศขายข้าวของตนเองและคนในหมู่บ้านท่าตาลจะประสบความสำเร็จภายในระยะเวลาไม่ถึง 3 เดือน แต่ก็หวังที่จะให้รัฐบาลได้เข้ามาช่วยเหลือชาวนาให้มากขึ้น ทั้งการช่วยเหลือทางด้านการตลาด และการทำสินค้าโอท็อปเพื่อสร้างรายได้เพิ่มมูลค่าให้ผลผลิตได้มากขึ้น พิมยาดา ภัทรีพีรากร ห้องข่าว NBT